ไปครับโอ้โหเต็มบ้านเต็มคาราบึ้มเต็มคาราบั้มไปเลยจ้า คูณสิบไปเลยครับผม เอา
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะคะ เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะวันนี้มาอยู่กับเกมสอเสือใส่เกือกนะจ๊ะไปวันนี้พาทนมาที่ห้าร้อย ขอไป bet สิบแล้วกัน มา เริ่มต้นที่ bet สิบเบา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 ๆไปก่อนมาต่อครับ มับเขาให้ครับมับ มับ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  ไปโอ้โห ได้ถ้วยทองถ้วยทองดอกนี้สองร้อยจ้ะ ไปก่อนยังอยู่ที่ bet สิบและโดดไหมไม่โดด และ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 เต็มและเต็มและเต็ม ไปครับ หลักพันไปแล้วก็ขยับขยายกันไป bet สามสิบแล้วกันจ้าไปต่อ อือหืออีกนิดอีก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 โดดหนึ่ง โยกไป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  คูณสิบไปสิจ้ามับดอกนี้สามพันสามพันจะอยู่ที่เดิมได้ยังไร ไปสิจ้า bet ห้าสิบ ห้าสิบพอหกสิบยังไม่ต้องห้าสิบพอหกสิบยังไม่ต้องไปต่ออือหืออือหือ มาดีครับก้อนโตโลโตโล ห้าพันเจ็ดอืมห้าพันเจ็ด bet ห้าสิบก่อนเลยห้าพันเจ็ดห้าพันเจ็ด โอ้โห ไปก้อนโตโต มาตึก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 อืมก้อนโตโตไป ก้อนโตโตไป ก้อนโตโตไปโอ้โหได้รางวัลก้อนโตโตอีกแล้วถ้วยทองชอบเข้านะสามตัว ไปดิขยับขยายไป bet เจ็ดสิบมีเจ็ดพันแล้วเพื่อนใหญ่ใหญ่ไปใหญ่ไป ลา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  ไปดิจ้า ไปอีกนิดนึงจ้า อีกนิดนึงจ้า อีกนิดนึงจ้า โอ้โห ไหลไปดิครับ ไหลไปดีครับผมไปแปดสิบไปไปครับโอ้โหเต็มบ้านเต็มคาราบึ้มเต็มคาราบั้มไปเลยจ้า คูณสิบไปดีครับผม เอา มายังไงล่ะครับทีนี้ไปต่อครับอีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงครับไปอีกวิสามหมื่นโหเพื่อนๆไป bet เก้าสิบเบ bet เจ็ดสิบยังได้สามหมื่นหกเก้าสิบจะไปเหลืออะไรล่ะจ๊ะ จะไปเหลืออะไรล่ะจ๊ะ จะไปเหลืออะไรล่ะจ๊ะ ตะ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  อะไรปะระกะมา อัตปรังกะ อามานะมานะมา ยาวไปครับ ขออีกสองจึบมา เฮ้ยขออีกจึบเดียวมา อีกจึบเดียวผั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 ว ผัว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  โอ้ยมาอีกสองหมื่นแดนสไปสิจ๊ะโอ้โหพี่เสือมานี่ไม่เคยท้ายผิดหวังไปร้อยเลยเพื่อนร้อยเลย ร้อยเลยร้อยเลยขอเต็ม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  ได้ทั้งโดดได้ทั้งลายสวยโดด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 ไม่โดดก็ไม่ต้องโดดอืม หกหมื่นถ้วนไปเลยนะ หกหมื่นถ้วนเราขอตัวลาละลิ้วไปเลยนะเพื่อนนะ ฮึบฮึบโอ้ยมาสิจ้าเอามาสิมาเอามาสิมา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  อืม อืมเต็มคาราบึ้มไปดีครับผมหกหมื่น หกหมื่นเราก็บึ้มสลายบั้มไปเลยจ้าวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะจ้าแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ